1,000 หนูปิดค่าข้าวต้มมาที่20,000นะคะผอ.ไปเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
หนูปิดค่าข้าวต้มมัดวันนี้20,000 บาทนะคะแม่ๆแล้วหนูให้ผอ.ไปมอบให้แล้วนะคะ 20,000 บาทนะคะ
นะ ขอบคุณทุกคนนะครับ น้ำตาต้นแก้ว แม
ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ
่น้ำตาต้นแก้ว เขาชิมเจ้าแล้ว จึงหยดถึงมือพี่ ประมาณนี้แล้วกันนะ
คงจะมีเวลาเจียดให้กับข้าราชแผ่นดินสักท่อนนะครับ
อย่าให้นับตังค์อีกแล้ว
น้องคู่พี่ใหญ่ ขอบคุณข้าวต้มมัดด้วยนะฮะ
ไปเลยไปเลย
ครับ
ถ้าได้เป็นดิน
ครับ
อย่าร้องคู่หนูนะคนละท่อน
คนละคำครับ
คนละคำมันจะลำบากไป
เดี๋ยวกำลังจะไปเอารถมาหน้าวัดเนี่ย
เมื่อมองดูฟ้า
เพราะรถจอดไกล
ก้มหน้ามองดิน เพราะพี่จนต้อยต่ำถูกประนามยามหมิ่นว่าศักดิ์ศรีเพียงกาฉันมีค่าเพียงดิน ไม่ ทวี
หนูปิดที่20,000 นะคะเมื่อกี้ยอดหนูได้ที่
ไว้ทวีเทียมหัว
12,000 บาทนะคะ แต่หนูปิด20,000ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ
ผมให้แค่นี้นะ ให้แค่นี้
พ่อถือหน่อยจะเก็บกระเป๋า
ให้แค่นี้ เขาแกล้งเขาตั้งใจ
ฮะ
ให้พี่ร้องอ่ะ
ตั้งใจไหม
พูดดีๆนะเขาไม่มาเก็บไมค์อยู่เลย
ไม่หรอ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับมาแล้วขอถ่ายรูปสักนิดนึงนะฮะในวันนี้
เดี๋ยวขอเก็บภาพความประทับใจนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปด้วยกัน
อะไรนะ ไม่ใช่ ขอบคุณไปครั้งหน้าไปครั้งหน้าแล้วกันนะครับขอบคุณนะครับ ท่านคือดวงใจโอ้โห ขอบคุณนะฮะขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
วันนี้พี่ใหญ่ไม่ได้นะคะอด
ขออนุญาตถ่ายรูปรวมสักนิดนึง
ครับ
นะครับงานในวันนี้
<laughs> วันนี้พี่ใหญ่ไม่ได้เลยนะ
ขอบคุณมากครับน่ารักจังเลย
มีไหมไม่มี
ฮะเราชาติหน้าไม่ใช่งานหน้า
ขนมจีบพี่ใหญ่นี่ ว้าวได้กินด้วยเขาใส่หมู
โอ้โห อ่ะถ่ายรูปรวมสักนิดนึงนะครับทุกคน ฝั่งซ้ายฝั่งขวาอย่าไปตรงกลางเลยจ้ะเบียดกันหน่อยนะ
ถ้าเป็นไปได้นะครับขอแรงทุกคนเลยนะครับ
ยังไม่ได้กินเลยถามได้
ไหนๆเรามารวมใจกันตรงนี้แล้วนะครับให้กำลังใจน้องกันขนาดนี้แล้วเดี๋ยวขอเก็บภาพความประทับใจไว้ ในงานนี้อีกสักงานหนึ่งครับ
คนไลฟ์ทั้งหลาย
ตากล้องพร้อมพี่น้องทุกท่านแม่ทุกท่านพร้อมครับ
เขาชอบ อีสาน
นับ1 2 3ชูมือเข้ามาที่สูงครับ1 2 3ชูมือ อีกสักครั้งครับ 1 2 3ชู
ดังๆ
อันนี้เป็นภาพนิ่งหรือภาพอะไร
แบตจะหมด
เป็นภาพมีชีวิตนะ
ภาพมีชีวิตนั่นก็คือภาพ
ภาพมีชีวิตเคลื่อนไหวใช่ใช่
เคลื่อนไหว นะครับผม
อ๋อไม่ได้เรียกอ่ะนึกว่าเรียกอ่ะโถ นะครับวันนี้ดีใจมากครับมาวัดดอนเมืองนะครับก็ต้องขอบคุณวัดดอนเมืองด้วยนะครับแล้วก็ทุกท่านนะครับมาให้กำลังใจกันในวันนี้นะฮะวันนี้รายการเบียดทั้งหมดเวลานะครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ
แม่เจอโบป่ะเนี่ยแม่ให้โบด้วย
ปรบมือนะครับ ไรอัล กาจบัณฑิต
โอ้โหประกาศชาวล็อก ขอบคุณครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณท่านเจ้าวาดด้วยนะครับขอบคุณท่านด้วย
สวัสดีครับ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 
ขอบคุณแม่ๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับผมที่มา
ขอบพระคุณมากๆครับ
ให้กำลังใจในวันนี้ครับหลายท่านมาจากหลายที่
ขอบคุณมากครับ ขอบพระคุณ แม่ๆนะครับทุกท่านแล้วก็แฟนคลับนะครับของน้องไรอัลกาจบัณฑิตนะฮะ
มาพี่พลไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับมีความสุขกับทุกท่านนะครับ
ขนมจีบเขาอร่อยอยู่นะ
มา ทางนี้สักนิดหนึ่ง เชิญครับเชิญครับเชิญ
เลย
ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
รักไรอันชอบไรอันอย่าลืมพวกเราทีมงานสอนสุพรรณโชว์นะครับ ขออนุญาตทิ้งท้ายกันในช่วงท้ายของ